ภาษีใหม่กระทบราคารถยนต์ไหม วอลโว่ลั่นรักษาความเชื่อมั่นลูกค้า ในขณะที่โครงสร้างภาษีสรรพสามิตใหม่กำลังจะมาเปลี่ยนแปลงในปีหน้าหลายคนก็กังวลว่าราคารถยนต์จะขึ้นหรือลดลงอย่างไร และนี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดในวงการรถยนต์กำลังพูดถึงนายคริสเวล กรรมการผู้จัดการวอลโว่คาร์ประเทศไทย และมาเลเซียเปิดเผยว่าวอลโว่กำลังศึกษาปัจจัยต่างๆ เพื่อหาวิธีรักษาความเชื่อมั่นของลูกค้า และลดผลกระทบจากภาษีใหม่มากที่สุดแต่จริงหรือว่าวอลโว่จะไม่ผลักภาระลูกค้า นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ วอลโว่ปรับกลยุทธ์ บริษัทกำลังปรับพอร์ตรถยนต์ให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้า โดยมีแผนจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า BEV รุ่นใหม่ Volvo ES90 ในราคาเริ่มต้น 2.9 ล้านบาท ลูกค้าไทยชื่นชอบรถยนต์ไฟฟ้า สัดส่วนการขายรถยนต์ไฟฟ้าของวอลโว่ในประเทศไทยสูงถึง 80% ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความนิยมที่เพิ่มขึ้น ความกังวล โครงสร้างภาษีใหม่ อาจส่งผลกระทบต่อราคารถยนต์แต่วอลโว่ยังต้องรอรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนที่จะวิเคราะห์ผลกระทบได้อย่างแม่นยำ ปัจจัยอื่นๆ อัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทและความสามารถในการแข่งขันของบริษัทก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องพิจารณา แล้วคุณคิดอย่างไร วอลโว่จะสามารถรักษาราคารถยนต์ให้คงที่ไว้ได้หรือไม่ หรือว่าลูกค้าจะต้องเผชิญกับราคาที่สูงขึ้นในปีหน้า อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการแสดงความคิดเห็นล่างๆนี้ ข้อมูลเพิ่มเติม วอลโว่มีแผนจะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ 1-2 รุ่นในปี 2569 รถตู้อเนกประสงค์ MPV รุ่น M90 ไม่ได้อยู่ในแผนการจำหน่ายในประเทศไทย วอลโว่มุ่งมั่นที่จะดูแลลูกค้าในระยะยาว โดยรักษาความเชื่อมั่นและความพึงพอใจ